เขาไปเอาเกาะทองมาจากไหนวะน่ะ
We ought to go here.
ใช่เหรออ๋อพี่เหรอ
ไทยหรอด้วย
ลงมาแล้วมันเท้ามาก็เลยเกี่ยว
เจ็ดสิบ
น่าจะเกาะแตกไหมพี่
เกาะแตก แตกแตก
เพราะผมน่าจะเข้าไปประมาณสามสิบกว่า
อืม
ใครวะ อันนี้อ่ะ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 
Helmet here. Level two.
โอ้
มันยิงทีละสามนัดเลยนี่หว่า
หกสิบสาม
ยังไม่โดน
อืม
ได้ดิตรงนั้นน่ะ
Deploying me knuckle cluster.
ตรงนั้นเลยพี่
Rings nearby, one minute ten
บ้านนี้แหละ
ไม่โดนเลย
close.
อ๋อรู้แล้ว
ตกใจสะดุ้ง ไม่ได้เล่นนาน
ประตูเราอ่ะใช้ไปทำไมประตูเอ้ยข้างล่างข้างล่าง
Joker over there.
ทำลายประตูแล้วเจอเจอ
เจ็ดสิบเกาะ
Hell yeah.
Target over there.
โดนมาเจ็ดสิบเมื่อกี้
มีประตูให้มันเล่นเหรอ
โอ๊ยตก
Just giving my shields a recharge.
เอ้า ยิงโหดปุยมุ้ย เดี๋ยวแซวอีกแล้วนะเราว่า
Half the squad's left, no time to be tired. thirty seconds, rings close.
ไปกินมาม่าไป
มันจะเล่นมันจะเล่นประตูนั้นเหรอ
Knuckle cluster out.
ลงประตูเลยแล้วกัน
ตู้ไหนอ่ะเอ้ยมันอยู่ข้างล่าง
Enemy over there.
ใช่ประตูหลังพังแล้ว เปิดประตูได้ใช่ไหมสวย
Shooting that. Rings close, ten seconds. Hold on, give me.
ผมไม่มีกระสุนแล้วนะสไน
Recharging my shields.
หึ
อะไรอะไร
Enemy over there.
หัวใจมันทนไม่ไหว
ข้างล่าง
Knuckle cluster out.
เก่งนักใช่ไหมประตูนั้นน่ะ
เอาข้างบนมี
เอาโดนปะ
โดน
ใช่
โดนโดน
พี่
ใช่มีมีมันเดินเล่นอยู่นั่นน่ะ
Being shot at.
Shooting.
สิบสามข้างล่าง
เจ็บ
Recharging my shields.
เนี่ย
Target over there.
อืม หาสุนนั่นเจอหนึ่ง
อยู่ใกล้ๆอ๋อใกล้คือเพื่อน
มันโดด jump pad เล่นอยู่ข้างในอ่ะ
Looks like a care package is coming in. Big things in that.
สนุกเขาแหละ
งั้น
อืม
แป๊บนึง อ่าเล่นเล่น
Deploying me knuckle cluster.
ได้เลยไป ไม่ดีอยู่ข้างล่าง
นี่นี่
ข้างบนเหรอ
Enemy spotted.
นี่นี่นี่ มันอ้อมมันอ้อมใส่นะ
ได้
Serving him a knuckle sandwich.
ผมดูให้อยู่
ตายแล้ว คนขนาดนี้ มองไม่เห็นกันเลยยื่นหน้าจนพอแล้ว
หกสิบสามในบ้าน
Hostile over there.
reload
Deploying me knuckle cluster.
เต็มเต็ม
Firing.
มันเกาะม่วงชาร์จเต็มแล้ว
เข้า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 
Target spotted.
เข้าเลือดเข้าเลือด
เยอะเยอะเยอะ
หลังพี่
หกสิบสามหลัง เกาะฟ้า
เดี๋ยวพี่คุยกับมันเอง
Launching me knuckle cluster.
คุยกับมันเอง <laughs> พูดอย่างชอบเลยคุยกับมันเอง
ผมส่งพี่ไปคุยกับมัน
เออมึงมีปืนดีเลย
<laughs> งั้นใจเย็นไว้ก่อนพี่
เจ็ดสิบเกาะฟ้า
เห็นแล้ว หลังบังเกอร์ใช่ไหม
สี่นัดสุดท้ายว่ะ หกสิบสามเกาะม่วง
มึงสโมกเหรอได้ดิ
พี่มันถอยแล้ว เราไปทางนี้เลย
Just giving my shields a recharge.
ใครบอกกินมาม่านะ แมวไง ถอยก่อนนะกระสุนหมดแล้ว
พี่ด้วยพี่ช้าไปหมดแล้ว
กระสุนผมหมด
พี่งงไปหมดทำไมพี่ช้าไปหมดเลย มันยิงถึงก่อนเนี่ยเนี่ย
เอาเอาเอาเล็บมานี่มานี่นี่ เล็บ
เน้นเข้าวงแล้วพี่
ฟาร์มเอาเกาะมา
เอา ยังล้นๆอยู่เลยพี่เกาะผม
เลื่อนเลย เลื่อนเลยนะ อะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคน
Hostile over there.
เห็น
Target over there.
เรามันยืนเรามันยืน
Here comes the old knuckle cluster.
เอ้า ชิบหายยิงไปแล้ว
เอ้าเกาะฟ้าคู่
เอาเลยเหรอ
เอ้ยเกาะม่วงคู่
โดดข้างหลังนะ
โหแม่งเด้งอีกทีหนึ่งแม่งเด้งอีกทีหนึ่งไปแล้ว
Knuckle cluster out.
มือลั่นไปแล้วโทษโทษโทษ เห็นแล้วมันอยากกิน
ไม่โดนซะด้วย
ไม่มีคนวิ่ง
มีมันไม่ได้เอาอะไรไป
ทิ้งมันทิ้ง
เพราะไอ้ที่มีคือ
เหรอ มันทิ้ง energy ไว้อะพี่เลยคิดว่ามันเอาไป
ไอ้ที่มีคือ จี เจ็ด
อ๋อ
Rings close. Check.
เห็น
Stand back. Knuckle cluster's firing.
มีตรงนี้ด้วยนะพี่
ฮะ
Recharging shields.
เห็นล่าสุด
Launching me knuckle cluster.
ไม่รู้มันเลื่อนสไลด์ไปหาเพื่อนมันยัง
Enemy spotted.
Ring update for you.
อื มตรงนู้นอ่ะ
We ain't in it.
Target spotted.
ตรงนี้ครับ
เห็น
Firing frag.
เป๊ะเป๊ะ
Shooting frag.
ไม่หลบคือบังเกอร์พัง เอ๊ะพังไม่ได้
คนละ game
เข้าวงพี่
โอ้โห อะไรวะไม่เกี่ยวเลยมั้ง โอ้โหเจออะไรกัน
มันดักมันดักวงมันดักวง
Broke their shield
เจ็ดสิบ
แต่กู
now.
แปด เกาะสีแดงนะจ๊ะ
มันเจอวู
มันอะไรนะ
อ่ะอืมมันขึ้นไม่ได้พี่เต็มที่ก็น่าจะไปเนี่ยได้
อืม
แต่จะโล่งมาก
มันมันโล่งเกิน
We ought to go here.
ตรงนี้เหรอ
มันโดนซ้าย
ตรงนี้ต่ำ
ใช่ฮะ
ขวา
ตรงนั้นเหมือน
โดนได้หลายองศาเลย หลายมุม
ไม่งั้นเราก็ต้องเลือกงัดตีใดตีหนึ่งให้ได้พี่
อืม
ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าต้องรับ
อืม
ตรงนั้นอยู่ได้เหรอ
ทำไมมันนอนไม่ได้วะอยากนอนจัง
ไอ้กูเลย
<laughs>
game
คนละเกมมาดิ
ผมไม่มีระเบิด
เจ็ดสิบ
ชาตรงนู้นอีก
Go here.
เจ็ดสิบ
ต้องดูหลังด้วยนะฮะ
เดี๋ยวเขาแง้มมา
โอ้มันมองไม่เห็นนะแบบไม่ต่ำพอ
เขาแง้มปะเขา
มันนอนไม่ได้วะมา
เขาไม่แง้มแล้วใช่ปะ อยู่ในวงปะตรงนั้นอะ
Target spotted.
วง
น่าจะในพี่
เออในวะหน่อยหนึ่ง อยู่ได้อะเขาอยู่ได้ ระวังชั้นล่างนะระวังชั้น ล่าง
Enemy over there.
นี่นี่ขวาขวา
Spotted. Taking fire.
ว่าไหน
Recharging my shield.
ไอทางออกขวา
วงไปนู่นเลย
กลัวกลัวแง้มขวาแล้วโดนที่อื่นวะ
เออต้องเอาตรงนี้
ผมดูขวาให้อยู่
นี่นี่
Target over there.
ต้องเอาตรงนี้วะ
นี่นี่นี่เขาแง้มนี่เขาแง้มนี่
ตรงนี้
ผมดูฝั่งนี้ให้ดู
พี่เบียร์มีระเบิดเยอะปะ แง้มซ้ายแง้มซ้าย
Enemy spotted.
ยิงไม่โดนเลย
มีเยอะมากระเบิด ออกมาแล้ว
Shooting at me. Firing.
สี่ห้า
Juicing me shields.
Forty-five seconds, rings just up ahead.
นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ นั่นเป็นประตูหรือเปล่า ไหม
ตรงเนี้ยพี่โล่งๆมันเป็น
Enemy spotted.
หืม
โล่งๆ
ขวาไกลพี่
ไม่ใช่ประตู งั้นเราเอา
Listen up, I'm calling a lifeline package in.
ไหนว่าขวาไกล
ไกลนี่ตรงไหนนะ
เห็นเห็น
Got to clown that away.
โอเค
ขวาไกล เสียงปืน พี่วง
เจ็ดสิบแดง
พี่วงนะ
แม็กทอง
ข้างบน
Extended heavy mag here. Level four.
ได้บ้าง
แม็กเฮฟวี่ทอง รีโหลด
พี่
น่าจะแตกตัวหนึ่ง
Only one squad left.
เห็นคนแวบๆ
Hostile spotted.
ตามผมมาได้ตามผมมาได้
ตาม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 
ข้างใน
อ๋อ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 บนหัวบนหัว
ข้างบนเหรอ
อืม
ข้างบนพี่
บนเลยเจอละ
ก็แตก
กูโหลดโหลดโหลด
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้เจ็บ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 เกาะแตกเกาะแตกมันกำลัง warp กำลัง warp ยิงได้ยิงได้ยิงเออ สวย เออ เกือบละใช่เกือบเลย เกาะเทเกาะ สวย
น่าจะตัวท้ายแล้วพี่
จริงเหรอเออว่ะ เย้ตาแรกก็แชมป์เลยเย
ทันว่ะ
้ โอ้ยเดี๋ยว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 เกาะหายเกลี้ยงเลยนะ
โอ้โน
เดี๋ยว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 
ปืนอะไรเนี่ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชาร์จไรเฟิลเหรอ
บุกครับเดี๋ยวแมวเราอยู่นี่อยู่แล้วเราจะบุกอะไรนะ สักที
ไรเฟิลเหรอ
หืม
ใช่ฮะ
รับ
สไลด์มา
มา
ติดตัวหนึ่งพี่
ขอเพียงแค่กำลังใจเท่านั้นได้ไหมล่ะ ได้ไหม ไม่ได้
โอ้ยติดหลังเชลฟไปแล้วกู
หืม
Enemy down.
โอ้ย
อยู่พี่
Singularity deployed. But mind your carcass.
มาเลย เข้ามาได้
เพื่อนขอข้อหน่อยดิ
นี่นี่นี่
โอ้โหเกาะมึงก็ไม่ได้เยอะ เลย
พี่มันตามหลังผมมา
ข้างในมันก็เห็นนะ ทางซ้ายทางซ้าย มา
Care pack just a tick.
มันไหนวะ หัวแน่เลย
ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยอือหือนี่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 
ขวา ขวาใช่ไหม
ขวาซ้ายเลยสองตัว
อืมติดที่เบียร์
อื
โอ้โน
ม อืม
เป็นกลัว คือยังไม่เห็นคนเลย
นานไงโดดมาแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
โอเค
โอ้ยบินอยู่ อยู่นี่อยู่นี่ ขวา ซ้าย
อ้าว
เป็นกล่องไปพร้อมพอ
หันมายิงหัวเลยบ้างล่วงเลย
ปีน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 
ไหนวะ เห็นเห็นเห็น
ซัมวัน
โดนโดน เอ้าเดี๋ยว อ้าว เอ้าไม่รู้เหรอเขาอยู่กันกี่คนไม่นับก่อนนะ
ปีนปีนปีน
หืม
อ้าติดกล่อง
โอ้ no ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย
ผม ผม
ผมมา
ผมไม่พร้อม
หลังหลัง
โอ้ย โอ้ยโอ้มันต่อยผม
เออโดนเตะไปทีนึง
ตีใหม่เลยนี่หว่า
ใช่
สแกนไม่เจอ
เจอเจอ
เจอเห็นเหรอไม่เห็น
เจอเจอเจอเห็นเห็น
เอ้า มันผมไม่เห็นวะ
ลืมตากว้างๆอยู่ตรง
ระวังทางทางนี้ก็มียิงมาตัว หนึ่งนะ
Antagonist over there.
ที่มันดู
Unveil yourself.
ไม่เนียนหนุ่มไม่เนียน
อ๋อเจอละ
นั่นไงเห็นป่ะ เอาเอามันทำงี้เหรอได้เดี๋ยวพี่ มีของให้มันนะ
Throwing grenade.
ยัดปะ
พี่ตรงผม
ของมันของไม่ละ
ไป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 เชฟไปเชฟกัน
อยู่ที่เดิม
เร็วถอยก่อน
ไปที่ไหนวะ
I'm taking fire.
อุ้ยเชี่ยละ
The heart sees what the eye cannot.
เวทมินิท
Another bloody squad's attacking us.
I'm recharging my shields.
Ten seconds and the ring's close.
Fire from
เดี๋ยว
Drop the veil.
Juicing me shields.
เกิดได้ไหม
ลงไปชุบ
กำลังไปอย่าง
ต้องลงไปชุบ
ช้า
พี่เบียร์ต้านให้หน่อยพี่
ๆอยากบอกให้รู้
ตาม
I am here, my friend.
ว่า
ยิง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 แบบยิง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 แบบว่าหลอกมันว่าแบบมีคนยิงอยู่
ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะพี่ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ
ปอแปะหน่อยปอแปะ
Pieces, motherload's dropping. I am drained, using a Phoenix kit. Juicing me shields.
Lifting the veil. Broke a rival shield.
ระเบิด
เอ้ย วง
And with that, the squad is gone.
ใช่พี่วิ่งไปแล้วนะ
One squad left. Let's go crack them in two.
ซ้ายมือพี่
วงแล้ววงแล้ววงแล้ว
ออกเทนใกล้
เอาเทขึ้นมาเอาเทขึ้นมา
I'm recharging my shields.
เอานุ่ม เอาหาย
นี่มันพูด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 อยู่อ๋อเห็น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 
ไม่มาบอ
Deploy me knuckle cluster.
Unveil yourself.
ว่าระเบิดขึ้นนี่ฮะ
มีระเบิดไหม
มีหนึ่ง มีแค่หนึ่ง
มันเกาะมันเกาะแดงกันใช่ปะ
อืม
One minute, my friends. Ring is close.
ไม่มีระเบิดเหลือแล้วล่ะ
มีอาร์คซานเดี๋ยวดูไปด้วยนะ
อันแน่มาตอด
Drop the veil.
ข้างในอ่ะที่สามารถ ดันมันเข้าไปได้ อ๋อไม่ขยับ
พี่อันติมายัง
Charging my shields.
เพิ่งใช้ปะ
อี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปฝั่งนู้นเลยพี่ ไปฝั่งนู้นเลยพี่
ไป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 
Father, give me sight. I bathe in the blood. Taking a moment to recharge my shields.
ต้องดักสองทางปะวะเพราะว่ามันเข้าได้สองทางเลยนะ
มาแล้ว
Marking our surroundings.
Offering my heart.
เข้าเนื้อ
I'm taking fire.
ข้างบนพี่
โอเคโอเคโอเค
Shields are recharging. We are inside the next ring.
ขอรีรีรีเกาะแป๊บ นึง
This is a...
เออ ไปช่วย
Unveil yourself.
ตรงนี้นะ
ข้างบน
Contact with right.
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นหลังคานี้แล้วหลังคาสุดเลยอะหลังคาบนสุดเลยอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วได้แล้ว ไม่มีอันติเมต
Scanning the area.
I am taking fire. I'm recharging my shields.
ขวาไอ้ซ้าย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 
อยู่นอกวง
เดินไปทางซ้าย
ผมโล่ง ผมโล่ง ตอนนี้ผมโล่ง
ที่มีอันติเมตขวาขวา
อยู่บนบนหัว
See the veil.
ใช่ใช่นั่นน่ะตัวนั้นสองตัว เลย
Taking fire.
พี่เบียร์น่าจะต้องยัดมันไปเรื่อยๆอะ
Rings close, forty-five
ดูได้
คิวมาแล้วพี่ก็ยัดมันไปเรื่อยๆเลย
seconds on the clock. He's coming up.
ยัดเข้าประตูอะไรเงี้ยพี่
Miami Knuckle Cluster.
อืมอืม
โดนอยู่ด้านหลัง
ของผมมีแปดวิ
Go here.
หก
Shields are recharging.
ห้า สี่ สาม สอง มันกำลังปั๊มกันอยู่
แบตหมดวะแบตผมหมดวะ
Rings near with thirty on the clock. Let's move.
แป๊บนึง
ผมให้ได้พี่ แต่ว่าผม
The old knuckle cluster. Enemy here, fellas.
อื
Recharging my shields.
ม ระวังด้านหน้าระวังด้านหน้า
I'm recharging my shields. Just ten seconds left. Unveil yourself.
Here comes the old knuckle cluster.
Let us go.
ไม่ได้ หลังละลงด้านหลังละ
พี่ดูให้หน่อย
ลงด้านหลังละ
There is an enemy over here.
Scanning the area.
สวยครับ
The great unveiled.
บลีดเอง
พี่แบงค์อติมาจัดได้เลยนะพี่
เอาละครับ
โอเค ครับ
My heart goes out to you.
เวิร์ก
Recharging my shields.
อย่าโลกหนุ่ม อย่าโลก อย่าโลก
ชอบอยู่ตรงนั้นเหรอต่อไป
อยู่ข้างบนน่ะพี่
โดนโดนโดน ชอบยืนก็ยืนไปชอบยืนก็ยืนไป ลงละลงละ
เย้วู้ฮู
ชอบยืนก็ยืนไปชอ้บยืนก็ยืนไป
<laughs>
กดดันเขาได้ยังไง วะ
You are the Apex Champions.
อุ้ยเกินปุยมุ้ย
อ่า
ทำได้ยังไง
หมดแรง
หมดแล้วโควตา
หมดแล้ว เอาเว้ย
อ๋อเพราะว่ามันเลยเที่ยงคืนแล้วไงพี่ โควตาของวันนี้ก็คือเท่ากับว่าใช้ไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาทำงานวันพรุ่งนี้ก็คือไม่มีแล้ว
<chuckles> ใช่
เขาคิด
<laughs>